สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Hitman Agent สี่สิบเจ็ด หนังปี สองพันสิบห้า ซึ่งในภาคนี้ก็เป็นภาค สอง กันแล้วนะครับ สี่สิบเจ็ด ที่ถูกฝึกให้เป็นสุดยอดนักฆ่า เขาจะต้องทำภารกิจอะไร และจะต้องรับมือกับนักฆ่าจำนวนมากขนาดไหน เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอย Hitman ในภาค สอง กับพวกเรา PUG Studio ได้เลยครับหนังได้เริ่มเล่าถึงที่มาของการสร้างมนุษย์เหนือมนุษย์ ถูกเริ่มขึ้นจากโครงการเอเจนต์ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายที่มีชื่อว่าปีเตอร์แอรอน ลิฟเวนโก โดยพวกเขาได้เรียกมนุษย์การทดลองในครั้งนี้ว่าเอเจนต์แต่แล้วปัญหาก็ได้เกิดขึ้นเมื่อลิฟเวนโกเกิดอาการขาดสติและหายตัวไป รัฐบาลเลยสั่งปิดโครงการของเขา ซึ่งเหล่าสายลับเอเจนต์ต่างก็หนีหายไปซ่อนตัวเช่นกัน แต่มันก็มีความพยายามที่จะรื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาใหม่อีกหลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลวตลอดนะครับจนกระทั่งอัลเบิร์ต ดิเอโก ชายผู้มีประสิทธิภาพสูงคนหนึ่งได้เข้ามารับงานนี้ ซึ่งในตอนนั้นลิฟเวนโกเนี่ยก็ยังคงซ่อนตัวกบดานอยู่นะครับ แม้แต่ตัวของอัลเบิร์ตนั้นก็ยังตามหาตัวเขาไม่เจอ แต่แล้วจากนั้น หก ปีหลังจากค้นหาตัวลิฟเวนโก อัลเบิร์ตก็ได้เจอเบาะแสที่เป็นรูปของครอบครัวของลิฟเวนโกนะครับ ซึ่งรูปถ่ายลูกสาวของลิฟเวนโกคนนี้ก็คือกุญแจดอกสำคัญในการค้นหาตัวนะครับจากนั้นหนังก็ตัดมาที่ออสเตรีย สถานีวิจัยลับซินดิเคต พวกอัลเบิร์ตก็กำลังสแกนหาตัวลูกสาวของลิฟเวนโก จนรู้ข้อมูลว่าตัวของเธอนั้นมีชื่อว่าคาเทีย แต่แล้วสถานีวิจัยก็โดนแฮกยึดระบบจนทำให้พวกคนนั้นต้องรีบอพยพคนหนีออกมาจากที่นั่น และการ์ดของสถานีวิจัยก็ได้เข้ามาคุ้มกันอัลเบิร์ตไว้ โดยที่ตัวของอัลเบิร์ตก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น และได้ขับรถหนีออกมาจากที่นั่น โดยมีรถของการ์ดสองคันคอยคุ้มกันอัลเบิร์ตไว้ แต่ทว่ามันก็มีชายนิรนามคนหนึ่งได้กดระเบิด และจัดการยิงไปใส่การ์ดที่ขับรถ จนทำให้คนขับทั้งสองคนนั้นโดนจัดการลงไป แต่รถของอัลเบิร์ตก็สามารถหนีรอดไปได้ จากนั้นพวกเขาก็ได้ขับลงมาหลบในห้องนิรภัยนะครับเมื่อมาถึงห้องนิรภัยแล้ว อัลเบิร์ตถามกับการ์ดเฝ้ามอนิเตอร์ที่อยู่ในห้องว่าให้รายงานสถานการณ์มา แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับ เขาจึงเดินเข้าไปดู แล้วพบว่าการ์ดที่เฝ้าอยู่นั้นโดนจัดการลงไปแล้ว และทันใดนั้นการ์ดสองคนนี้เข้ามาด้วย ก็โดนยิงจัดการลงไปต่อหน้าต่อตาเขา แล้วเมื่ออัลเบิร์ตหันไปเจอกับชายนิรนามคนนั้น ซึ่งก็คือเอเจนต์ สี่สิบเจ็ด พระเอกของเรานะครับจากนั้นทั้งสองคนก็สนทนาการเรื่องของการสร้างโครงการเอเจนต์ อัลเบิร์ตเลยบอกกับ สี่สิบเจ็ด ไป ว่าแกจะมาเพื่อขัดขวางงั้นหรอ ช้าไปตอนนี้เราได้ตัวของลิเวนโก้ไปแล้ว สี่สิบเจ็ด สวนกลับว่าไม่จริง เพราะว่าแกเนี่ยยังไม่เจอตัวเขาด้วยซ้ำ สี่สิบเจ็ด เดินเข้ามาถามต่อว่าคาเทียอยู่ไหน อัลเบิร์ตก็บอกว่าเขามีชิปฝังอยู่ในอกเขา และถ้าเขาตายการ์ดก็จะแหกขึ้นมาบนนี้ แต่ สี่สิบเจ็ด ก็ไม่สนใจก่อนจะควักมีดขึ้นมาจ่อไปที่หน้าของอัลเบิร์ตไว้ และด้วยความกลัวอัลเบิร์ตก็ยอมบอกรหัสไฟล์ที่อยู่ของคาเทีย ซึ่งที่นั่นก็คือกรุงเบอร์ลิน หลังจากได้คำตอบแล้ว สี่สิบเจ็ด ก็เดินจากไป ด้านอัลเบิร์ตที่ได้โอกาสมันกลับไปที่ตู้เก็บปืนเพื่อจะนำปืนไปจัดการกับ สี่สิบเจ็ด ทิ้งแต่ทว่าในตอนที่เขาเปิดตู้เก็บปืนนั้นเขาก็เจอระเบิดที่ สี่สิบเจ็ด ติดตั้งไว้และนั่นก็ทำให้ระเบิดระเบิดใส่เขานะครับเมื่ออัลเบิร์ตได้เสียชีวิตจากแรงระเบิดในครั้งนั้นการ์ดที่คุมการตัวของอัลเบิร์ตนั้นก็ได้แหกกันมาเพื่อจัดการกับ สี่สิบเจ็ด ทิ้งแต่ทว่าฝีมือในการต่อสู้นั้นมันก็ต่างกันลิบลับ สี่สิบเจ็ด ได้โชว์ฝีมือที่เร็วนิ่งและแม่นยำในการจัดการกับการ์ดพวกนั้นจากนั้นหนังก็ตัดมาที่สำนักงานใหญ่ Syndicate International เลอแคร์ประธานใหญ่ของ Syndicate ก็ได้รับรายงานจากลูกน้องว่าอัลเบิร์ตตายแล้วซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของ agent นั่นเลยทำให้เลอแคร์เนี่ยไม่พอใจจึงสั่งให้ลูกน้องไปตามหาตัวคาเทียมาจากนั้นหนังก็ตัดมาที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันเราก็ได้รู้ว่าคาเทียเนี่ยอยู่นี่นะครับและกำลังสืบหาประวัติของชายคนหนึ่งที่มีอายุประมาณห้าสิบปีแต่เธอก็ไม่รู้ว่าชายคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรคาเทียจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ช่วยแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะรายละเอียดนั้นมันกว้างเกินไปจากนั้นคาเทียก็นั่งรถบัสไปยังสถานที่แห่งหนึ่งระหว่างที่เดินทางไปนั้นคาเทียก็เป็นคนช่างสังเกตรอบๆและระวังตัวตลอดด้วยจนเมื่อเธอลงจากรถบัสและเดินไปตามถนนนั้นปรากฏว่าในตอนนั้นได้มีชายคนหนึ่งสะกดรอยตามเธอมานะครับซึ่งคาเทียก็มาที่ร้านทำพาสปอร์ตปลอมหลังจากที่ได้พาสปอร์ตมาแล้วเธอก็เดินออกไปแต่ในระหว่างที่เดินตามทางอยู่นั้นคาเทียก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายซึ่งพอตั้งใจฟังเธอก็ได้รู้ว่าเสียงผู้หญิงคนนั้นอยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้นบนนะครับเธอจึงได้ช่วยเจ้าของเสียงดังกล่าวนั้นด้วยการกดกิ่งเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหนีลงมาได้นะครับซึ่งตัวของคาเทียนั้นก็อาจจะมีสัมผัสพิเศษที่เหนือมนุษย์นะครับตัดกลับไปหน้า สี่สิบเจ็ด ตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงเบอร์ลินแล้วและกำลังสแกนตรวจจับใบหน้าของชาวเบอร์ลินที่ตรงกับใบหน้าของคาเทียเพื่อจะหาตัวของเธอจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาในห้องของคาเทียซึ่งในห้องของเธอนั้นมันก็เต็มไปด้วยกระดาษเอกสารข้อมูลของชายคนหนึ่งที่ตัวของเธอเนี่ยกำลังตามหาอยู่นะครับพร้อมกับแสดงภาพหลอนในหัวที่คาเทียในเห็นเหตุการณ์ถึงผู้ชายคนนั้นจนตัวของเธอต้องกินยาระงับและนอนซึมไป ส่วนทางด้าน สี่สิบเจ็ด เองนั้นตอนนี้เขาก็เจอกับข้อมูลของคาเทียแล้วแต่ในตอนนั้นก็ได้มีสายของไดอาน่าเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วย สี่สิบเจ็ด โทรเข้ามาเพื่อรายงานว่ามีคนสะกดรอยตาม สี่สิบเจ็ด และคาเทียอยู่นะครับและเป็นคนที่ซินดิเคตส่งมาแต่ข้อมูลชื่อนั้นก็ไม่ปรากฏนะครับและความสามารถก็ไม่ปรากฏด้วยซึ่งตอนนี้ สี่สิบเจ็ด ก็มีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงในการจัดการกับเป้าหมายนะครับ สี่สิบเจ็ด เลยเก็บของแล้วออกไปหาคาเทียตัดกับด้านคาเทียที่กำลังนอนอยู่ในห้องนั้นจู่ๆเธอก็รับรู้และเห็นภาพว่า สี่สิบเจ็ด เนี่ยกำลังมาหาเธอคาเทียเลยลุกขึ้นไปเก็บของและรีบหนีไปเมื่อ สี่สิบเจ็ด มาถึงหน้าห้องของคาเทียแล้วเขาก็ใช้อุปกรณ์ในการงัดเข้าไปแต่เขาก็ไม่เจอคาเทียนั่นก็เพราะว่าเธอหนีออกไปทางดาดฟ้าแล้วและเมื่อ สี่สิบเจ็ด เข้ามาในห้องเขาก็กวาดสายตาดูสิ่งของเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมและได้หยิบหลอดยาที่คาเทียใช้ขึ้นมาดูซึ่งบนหลอดยามันก็มีชื่อสถานที่ที่หนึ่งซึ่งมีชื่อตรงกันกับแผนที่ที่คาเทียใช้ดู และคาเทียก็ลืมหยิบแผนที่ออกไปด้วย โดยสถานที่ที่ว่านั้นก็คืออเล็กซานเดอร์เพจนะครับ ส่วนทางด้านคาเทียก็หนีมาถึงที่อเล็กซานเดอร์เพจแล้ว ซึ่งมันก็เป็นทางเดินของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ในตอนนั้นคาเทียก็เดินไปเจอกับชายที่เข้ามาขวางเธอไว้ ซึ่งชายคนนี้ก็คือคนที่สะกดรอยตามเธอมา ในตอนที่เธอลงมาจากรถบัส คาเทียเลยถามผู้ชายคนนั้นกลับไปว่าเป็นตำรวจใช่ไหม และรู้จักชื่อของฉันได้ยังไง ชายคนนั้นตอบกลับว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจ และได้แนะนำตัวเองไปว่าเขามีชื่อว่าจอห์นสมิธ และได้บอกกับคาเทียไปว่าตัวของเธอเนี่ยกำลังโดนตามฆ่า จากชายที่กำลังเดินมาซึ่งก็คือ สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในตอนนั้นจอห์นก็พูดหว่านล้อมให้คาเทียไว้ใจเขา และเขาจะสามารถปกป้องเธอจาก สี่สิบเจ็ด ได้ คาเทียเลยถามย้อนกลับไปว่า สี่สิบเจ็ด มีเหตุผลอะไรที่ต้องตามฆ่าเธอด้วย จอห์นเลยตอบว่าเหตุผลเดียวกับคนที่คุณกำลังตามหาตัวอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้คาเทียที่ได้ยินตกใจด้วยความอยากรู้ แต่ทันใดนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ชักปืนออกมา และยิงเปิดมาใส่จอห์นและคาเทีย ในตอนนั้นจอห์นได้พยายามเข้าไปสู้กับ สี่สิบเจ็ด เพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ ก่อนจะบอกให้คาเทียหนีไปที่สถานีรถไฟด้านล่าง และที่นั่นก็มีคนของเขาจอดรถรอรับอยู่นะครับ คาเทียเลยรีบหนีไปตามที่จอห์นบอกไว้ ระหว่างที่จอห์นได้เข้าไปต่อสู้กับ สี่สิบเจ็ด นั้น ฝีมือของเขาก็ไม่สามารถสู้ สี่สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนหรือแม้การต่อสู้ระยะประชิด แต่ในขณะนั้นก็มีรถไฟแล่นตรงมา จอห์นเลยอาศัยจังหวะนั้นในการหนีไป ส่วน สี่สิบเจ็ด ก็ต้องเสียเวลาหลบรถไฟขบวนนี้ จอห์นจึงมีโอกาสพาคาเทียหนีขึ้นรถไปได้ แต่ สี่สิบเจ็ด ก็ยังตามมาทันนะครับ และได้ใช้ปืนพกเล็งยิงไปใส่คนขับรถ จนรถต้องจอดข้างทาง จอห์นเลยพาคาเทียหนีลงมาจากรถ และเดินหนีต่อไปจนเจอกับสถานทูต จอห์นเลยใช้ปืนยิงขึ้นฟ้า เพื่อให้เขาและคาเทียถูกเจ้าหน้าที่สถานทูตจับไว้ นั่นเลยทำให้ สี่สิบเจ็ด ที่ตามมานั้นทำได้แค่ยืนมองและยังไม่รีบในการลงมือนะครับ ตัดมาในห้องสืบสวนของสถานทูต เจ้าหน้าที่ก็ถามจอห์นและคาเทียว่ามาทำอะไร และทำไมถึงต้องใช้อาวุธหน้าสถานทูต คาเทียจึงบอกทุกอย่างให้เจ้าหน้าที่ฟัง ว่าตัวของเธอนั้นโดนตามล่า ก่อนที่ตัวของเธอจะรับรู้ว่า สี่สิบเจ็ด ได้เข้ามาถึงหน้าประตูด่านตรวจอาวุธแล้ว ในตอนที่เจ้าหน้าที่ทำการตรวจอาวุธนั้นก็พบว่า สี่สิบเจ็ด มีอาวุธหนักครบมือติดมาด้วย และเดินเข้ามาโดยไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่ที่ตรวจเจอจึงได้คุมตัว สี่สิบเจ็ด ไปสอบสวนนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำอาวุธของ สี่สิบเจ็ด เข้ามาในห้องด้วย เพื่อบอกว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยมันสุดยอดเป็นอย่างมาก ในตอนนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ตอบรับและยังบอกไปตรงๆ ว่าตัวคนนั้นเป็นมือสังหารและมาที่นี่เพื่อจัดการกับหญิงสาวที่เพิ่งเข้ามา ซึ่งคำพูดของเขานั้นมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้สึกหัวเสียนะครับ ทันใดนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ท้าทายเจ้าหน้าที่ โดยการใช้ขายกโต๊ะจนลอย จนทำให้ปืนไรเฟิลที่ตั้งอยู่ตรงหน้านั้น ได้ลั่นไกออกมาจนกระสุนได้ตัดกับโซ่ที่ล็อกกับกุญแจมือของ สี่สิบเจ็ด ไว้ หลังกุญแจมือขาด สี่สิบเจ็ด ก็ได้เข้าไปจัดการกับเจ้าหน้าที่ในห้องจนหมด ส่วนทางด้านจอห์นเมื่อรู้ว่า สี่สิบเจ็ด ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่และสามารถหนีออกมาได้ เขาก็จัดการกับเจ้าหน้าที่ในห้องสืบสวนเช่นกัน และได้พาตัวคาเทียหนีออกไป จากนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ปลอมตัว โดยการใส่ชุดเจ้าหน้าที่ในสถานทูต และทำการเนียนเดินออกมาได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะตามไล่ล่าคาเทียและจอห์นไป ซึ่งในตอนนั้นคาเทียเนี่ยก็รู้สึกสับสนนะครับจึงถามจอห์นไปตรงๆว่าตัวของจอห์นเนี่ยเป็นใครกันแน่จอห์นเลยตอบไปว่าเขามาจากบริษัทซินดิเคตถูกส่งตัวมาให้ปกป้องคาเทียเนื่องจากว่าองค์กรของจอห์นรู้ว่าคนที่คาเทียกำลังตามหาอยู่นั้นคือปีเตอร์แอรอนลิเวนโกซึ่งเป็นพ่อของคาเทียและลิเวนโกนั้นก็เป็นหัวหน้าวิทยาศาสตร์และวิจัยดัดแปลงโครงสร้างมนุษย์และยังได้สร้างมนุษย์สายพันธุ์นักฆ่าสุดยอดที่มีความแข็งแกร่งรวดเร็วขึ้นมาด้วยและนักฆ่าพวกนั้นก็ถูกตั้งโปรแกรมไม่ให้รู้สึกหวาดกลัวเจ็บปวดหรือมีความรักซึ่งนั้นก็เป็นโครงการเอเจนต์นะครับระหว่างที่จอห์นเล่าเสร็จนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ได้ใช้สไนเปอร์ยิงมาที่คาเทียแต่ระยะมันก็ไกลมากเลยทำให้กระสุนเนี่ยโดนแค่แขนของเธอเท่านั้นจากนั้นหนังก็ตัดมาที่โรงแรมฟังเคอร์คาเทียและจอห์นก็มาหลบพักที่นี่ในตอนนั้นคาเทียก็ถามจอห์นเพิ่มเติมเรื่องของพ่อเธอไปจอห์นก็บอกว่าปีเตอร์เลวินโกพ่อของเธอนั้นได้เพิ่มทักษะการเอาตัวรอดให้กับเธอนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของเธอเนี่ยหวาดกลัวตื่นตระหนกและคอยระวังและสามารถสัมผัสสิ่งรอบข้างได้ตลอดนะครับและนั่นก็ยิ่งทำให้คาเทียเนี่ยอยากตามหาพ่อของเธอนะครับคาเทียเลยหยิบเอกสารข้อมูลทุกอย่างขึ้นมาให้กับจอห์นดูว่าตัวของเธอนั้นตามหาพ่อมาอย่างต่อเนื่องคาเทียถามจอห์นเรื่องของพ่อเธอเพิ่มเติมเพื่อจะหาข้อมูลประกอบกับเอกสารต่างๆที่เธอมีนะครับซึ่งเธอก็ถามว่าพ่อของเธอเนี่ยเกิดที่ไหนอายุเท่าไหร่และมีอาการเจ็บป่วยไหมจอห์นตอบว่าเกิดที่ยูเครนอายุเจ็ดสิบสองและเรื่องที่หนักก็คือเขาเป็นมะเร็งปอดระยะที่สามแล้วและนั่นก็อาจทำให้เขาอยู่ได้อีกไม่นานนะครับด้านคาเทียที่ได้ฟังเธอก็รู้สึกตกใจมากแต่ก็ยังไม่เลิกพยายามในการจะรวบรวมข้อมูลในการหาเบาะแสเพิ่มเติมนะครับจนเธอเริ่มสรุปได้มากขึ้นในการที่จะตามตัวหาพ่อของเธอแล้วเมื่อจอห์นเห็นว่าคาเทียน่าจะเริ่มรู้ตำแหน่งของลิเวนโกเขาจึงถามเธอไปนะครับแต่ทันใดนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ได้โผล่เข้ามาและจัดการจอห์นทิ้งและได้ทำให้คาเทียสลบไปจากนั้น สี่สิบเจ็ด ก็นำตัวคาเทียไปด้วยและเมื่อคาเทียรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วตอนนี้เธอก็อยู่ในห้องมืดๆและถูกจับมัดไว้และเห็นว่า สี่สิบเจ็ด เนี่ยอยู่ตรงหน้าของเธอนะครับเธอเลยถาม สี่สิบเจ็ด ไปว่าทำแบบนี้ทำไม สี่สิบเจ็ด เลยตอบว่าจอห์นต้องการให้เธอตามหาพ่อของเธอและเมื่อมันเจอพ่อของเธอแล้วมันจะฆ่าเธอทิ้งและที่ สี่สิบเจ็ด มาที่นี่นั้นก็เพื่อช่วยคาเทียนะครับคาเทียเลยถามกลับว่าทำไมเขาต้องไว้ใจคุณด้วย สี่สิบเจ็ด เลยตอบว่าไม่ต้องไว้ใจเขาแค่ไว้ใจในความทรงจำตัวเองก็พอจากนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ยื่นมือไปหาคาเทียเพื่อให้เธอเนี่ยจับมือนะครับและเมื่อคาเทียได้จับมือกับ สี่สิบเจ็ด แล้วมันก็ปรากฏความทรงจำในวัยเด็กของเธอนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ครอบครัวของเธอนั้นโดนตามล่าซึ่งในระหว่างที่พ่อของเธอกำลังพาหนีไปตัวของ สี่สิบเจ็ด ก็อยู่ในนั้นด้วยเช่นกันและ สี่สิบเจ็ด ก็ได้บอกว่าเราอยู่ในโครงการนี้ด้วยกันและต่อมาเธอก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่พ่อของเธอเนี่ยเอาเธอไปซ่อนนะครับและทิ้งเธอไว้ก่อนจะจากไปซึ่งมันก็ทำให้ตัวของเธอเนี่ยเสียใจและร้องไห้ออกมาคาเทียเลยถามกลับไปว่าทำไมพ่อของเธอต้องทิ้งเธอด้วย สี่สิบเจ็ด เลยบอกให้ตัวของเธอเนี่ยไปตามหาพ่อและถามพ่อเองนะครับแต่ถึงแม้ทั้งคู่จะเริ่มเข้าใจกันแต่ สี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ยังไม่ยอมแก้มันให้กับเธอนะครับและได้เดินไปเปิดเครื่องให้ใบพัดเครื่องบินเนี่ยทำงานด้วย และด้วยความแรงของใบพัดที่กำลังจะดูดคาเทียเข้าไปมันก็ทำให้เธอเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากแต่เธอก็สามารถใช้ความสัมผัสพิเศษของเธอนั้นในการวิเคราะห์และแก้มัดได้สำเร็จนะครับและนี่ก็เป็นแค่การทดสอบของ สี่สิบเจ็ด เท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้ สี่สิบเจ็ด เชื่อว่าตัวของเธอเนี่ยเก่งมากและได้บอกคาเทียไปว่าเธอเนี่ยเหมือนกับเขาแต่เก่งกว่าเหนือกว่าและมีรหัสเหมือนเขานั่นก็คือ เก้าสิบ นะครับทันใดนั้นซินดิเคตก็ได้ส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาเพื่อจัดการพวกเขาทิ้ง สี่สิบเจ็ด เลยถามความเห็นลองเชิงกับคาเทียไปว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง ในตอนนี้คาเทียใช้สัมผัสนั้นเธอก็ตรวจสอบได้ว่าหน่วยรบที่บุกเข้ามานั้นมันมีเยอะเกินไปและให้เลือกการหลบจะดีสุดนะครับแต่ สี่สิบเจ็ด ก็บอกให้ทิ้งความกลัวไปซะซึ่งทั้งคู่นั้นก็สามารถจัดการกับหน่วยรบของซินดิเคตได้หลายคนนะครับแต่ทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาเล่นงานคาเทียซึ่งเราก็ได้รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยคือจอห์นนะครับที่เพิ่งถูก สี่สิบเจ็ด สังหารทิ้งแต่ทว่าซินดิเคตเนี่ยก็ได้สร้างชุดเกราะนาโนไทเทเนียมฝังเข้าไปในผิวของจอห์นเลยทำให้รอบนี้เขากลับมาอย่างได้เปรียบนะครับในตอนที่ต่อสู้ระยะประชิดกับจอห์นนั้นมันก็ไม่ได้ผลนะครับและ สี่สิบเจ็ด ก็โดนเอาจนเละและตัวของจอห์นที่มีโอกาสในการจัดการลงไปได้เขาก็ไม่ทำนะครับและต้องการให้ สี่สิบเจ็ด พูดต่อหน้าเขาว่าจอห์นเหนือกว่าเขาในตอนที่จอห์นกำลังเล็งปืนจ่ออยู่นั้นคาเทียก็ยิงไปที่ใบพัดเครื่องบินที่ทำงานอยู่จนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นซึ่งมันก็ทำให้ตัวของจอห์นที่ถูกแรงระเบิดนั้นสลบไป นั่นเลยทำให้คาเทียและ สี่สิบเจ็ด สามารถหนีออกมาได้ สี่สิบเจ็ด เลยถามคาเทียไปว่าจะบอกได้หรือยังว่าพ่อของเธออยู่ไหน คาเทียเลยขอให้ สี่สิบเจ็ด เนี่ยสาบานนะครับว่าจะไม่ทำร้ายพ่อของเธอซึ่ง สี่สิบเจ็ด ก็สาบานนะครับแต่ทว่าในตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยพูดคุยกันนั้นไดอาน่าก็กำลังแอบดักฟังอยู่ด้วยคาเทียเลยตอบว่าสิงคโปร์ไดอาน่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงโทรไปบอกใครบางคนที่มีโค้ดรหัสและแต่งตัวเหมือนกับ สี่สิบเจ็ด เช่นกันว่าให้ไปที่สิงคโปร์ทันทีนะครับส่วนทางด้าน สี่สิบเจ็ด และคาเทียก็ได้ออกไปตามหาตัวปีเตอร์ลิเวนโกต่อไปก่อนที่ทางซินดิเคตเนี่ยจะเจอตัวของลิเวนโกก่อนนะครับไม่เช่นนั้นโครงการเอเจนต์จะต้องถูกรื้อโปรเจกต์ขึ้นมาอีกครั้งตัดกลับไปด้านจอหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ได้เข้าไปค้นห้องพักของคาเทียนะครับและเจอเบาะแสในแผนที่ที่ตัวของคาเทียเนี่ยได้รวบรวมไว้เขาจึงรีบแจ้งเบาะแสไปที่เลอแคร์ว่าจุดหมายที่ว่านั้นคือสิงคโปร์ส่วนทางด้าน สี่สิบเจ็ด และคาเทียตอนนี้ทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงสนามบินสิงคโปร์แล้ว สี่สิบเจ็ด ได้แนะนำคาเทียให้เดินหลบกล้องทุกตัวนะครับนั่นก็เพราะว่าสำนักงานใหญ่ของซินดิเคตนั้นตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เช่นกันและ สี่สิบเจ็ด ก็ได้ปลอมตัวโดยการใส่ชุดนักบินจนทำให้คนนั้นสามารถหลบออกไปได้อย่างง่ายดายส่วนตัวของคาเทียนั้นก็ใช้ความสามารถในการหลบกล้องและออกมาถึงหน้าประตูได้เช่นกันแต่มันก็ใช้เวลาพอควรนะครับจากนั้น สี่สิบเจ็ด ก็นำรถมารับคาเทียจนสามารถออกมาจากสนามบินกันได้จากนั้นทั้งคู่ก็มาพักที่โรงแรมซึ่งในตอนนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ลับมีดอย่างเงียบๆนะครับโดยมีคาเทียยืนมองดูบาร์โค้ดรหัสที่อยู่ด้านหลังหัวเขาและด้วยความสงสัยคาเทียเลยถามไปว่าเจ็บไหม เขาเป็นมนุษย์หรือไม่และจริงไหมที่ agent เนี่ยไม่มีความรู้สึกอะไรสักอย่างเลย สี่สิบเจ็ด เลยตอบไปนิ่งๆเหมือนจะไม่อยากตอบว่าจริงเขาไม่มีความรู้สึกงานแบบนี้อารมณ์กับความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งไม่จำเป็นแต่คาเทียก็ไม่เชื่อว่าคนเหล่านั้นจะสามารถปิดความรู้สึกกลัวหรือรักได้แต่ สี่สิบเจ็ด ก็นิ่งและตัดบทไปว่าเขามีงานต้องทำและตอนนี้เขาต้องนอนพักแล้วก่อนจะลุกไปนั่งแล้ววางปืนไว้ข้างตัวและนั่งหลับไปแบบนั้นนะครับราวกับว่าเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนทางด้านคาเทียที่นอนไม่หลับนั้นเธอก็ลงไปว่ายน้ำและเมื่อกลับขึ้นมาก็เห็นว่า สี่สิบเจ็ด เนี่ยยังนั่งหลับอยู่นะครับและเมื่อถึงเวลาเช้าในตอนนั้นก็มีนักฆ่าอิสระบุกเข้ามาจัดการกับพวกเขาแต่ สี่สิบเจ็ด ก็สามารถจัดการกับนักฆ่าพวกนั้นโดยใช้มือเปล่าอย่างง่ายดายก่อนจะบอกคาเทียว่าเราอยู่นี่ไม่ได้แล้วนั่นก็เพราะว่าซินดิเคตเนี่ยเหมือนจะรู้แล้วนะครับทั้งคู่เลยรีบหนีออกมาจากที่นั่นซึ่งในตอนนั้นคาเทียก็นึกขึ้นได้ว่าตัวของเธอพลาดโดนกล้องจับได้ตรงทางออกสนามบินนะครับ สี่สิบเจ็ด เลยตำหนิในความเล่นของเธอไปในระหว่างที่ออกมาจากลิฟต์ สี่สิบเจ็ด ก็ได้ฉกเอาเครื่องพ่นยาสำหรับหอบหืดจากเด็กในลิฟต์มาด้วยตัดภาพมาที่อาคารสวนดอกไม้คาเทียก็มาเจอกับปีเตอร์ลิเวนโกพ่อของเธอซึ่งตัวของลิเวนโกเนี่ยก็จำได้นะครับว่าคาเทียเนี่ยเป็นลูกสาวของเขา ซึ่งในตอนนั้นคาเทียก็ถามพ่อไปว่าทำไมถึงทิ้งเธอแบบนั้นแถมยังได้สร้างความหวาดกลัวในใจให้เธอด้วยลิเวนโกจึงเล่าทุกอย่างให้กับลูกฟังว่าเขากับแม่ของลูกนั้นรักกันมากแต่ไม่สามารถมีลูกได้เนื่องจากเป็นกฎนะครับแต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ฝ่าฝืนคำสั่งนั้นจนได้เกิดคาเทียขึ้นมาและเขาก็รู้ว่าการที่เขาทำแบบนั้นมันจะทำให้คาเทียเนี่ยโดนตามล่านะครับเขาเลยเพิ่มทักษะการเอาตัวรอดให้กับลูกไว้นี่เลยเป็นเหตุผลที่คาเทียสามารถหลบซินดิเคตมาได้ตลอดนะครับในระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังคุยกันนั้น สี่สิบเจ็ด ก็เดินเข้ามาซึ่งลิเวนโกก็รู้ตัวว่ายังไงเขาก็ต้องโดนเก็บแน่นอนแต่ สี่สิบเจ็ด ก็ไม่ได้จัดการลิเวนโกนะครับแต่จัดการกับเป้าหมายที่เป็นคนของซินดิเคตที่อยู่ด้านหลังนะครับนั่นก็เพราะว่าซินดิเคตเนี่ยได้ส่งคนมาตามล่าพ่อลูกคู่นี้ด้วย ซึ่งตัวของลิเวนโกนั้นก็ดีใจมากเพราะ สี่สิบเจ็ด เปรียบเสมือนพี่ชายของคาเทียจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ขับรถพากันหนีออกมาจากที่นั่นแต่แล้วจอห์นก็ได้พากลุ่มซินดิเคตมาขวางทางเข้าออกไว้และได้สั่งให้คนไล่ล่าพวกมันไป ซึ่งมันก็กระหน่ำยิงมาใส่รถของพวกเขาแต่เมื่อมาสุดทางของอาคารแล้ว สี่สิบเจ็ด ได้หันไปถามคาเทียว่าจะไปขวาหรือซ้ายแต่คาเทียก็บอกให้ตรงไปและด้วยความระห่ำ สี่สิบเจ็ด ก็ได้ขับรถตรงไปจนทะลุพุ่งกระจกออกไปและได้ไปตัดหน้ารถของจอห์นที่กำลังไล่ล่าพวกเขา ซึ่งมันก็ทำให้ตัวของจอห์นเนี่ยตกใจนะครับก่อนจะเร่งให้ลูกทีมขับรถตาม สี่สิบเจ็ด ให้เร็วกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วจอห์นก็ตามไม่ทันนะครับจอห์นเลยเรียกกำลังเสริมและย้ำกับลูกทีมว่าให้ทุกหน่วยประจำที่และเราจะตามฆ่าพวกมันภาพตัดมาที่รถของ สี่สิบเจ็ด พวกเขาได้ขับเข้ามาในเมืองคาเทียเลยถามขึ้นมาว่าพวกมันจะฆ่าเราให้ได้ใช่ไหมพ่อของเธอก็บอกว่าน่าจะเป็นแบบนั้นคนอย่างเลอแคร์ไม่ยอมหยุดแน่นอนคาเทียเลยถามต่อไปว่าถ้าเกิดเราฆ่าเลอแคร์ทุกอย่างจะจบไหม สี่สิบเจ็ด ตอบว่าเธอทำไม่ได้คาเทียเลยสวนกลับไปว่าฉันทำไม่ได้แต่ว่าคุณทำได้ สี่สิบเจ็ด เลยตอบอย่างกังวลนะครับว่าไม่มีใครสามารถเข้าใกล้เลอแคร์ได้ นั่นก็เพราะว่ามันมีคนคุ้มกันแน่นหนาตลอดนะครับและมี agent เคยลองมาแล้วสิบสี่คนซึ่งคนที่เข้าไปในนั้นก็ตายทุกคนนะครับแต่ทันใดนั้นรถของพวกเขาก็โดนสลิงยิงเข้ามาที่หน้ารถและโดนยิงมาใส่จากบนตึกทุกทางนะครับนั่นก็เพราะว่ากลุ่มหน่วยรบของซินดิเคตนั้นยังไล่ล่าพวกเขาอยู่ สี่สิบเจ็ด เลยพยายามเร่งเครื่องหนีไปแต่ก็ติดสลิงที่ยิงเข้ามาเขาเลยลงจากรถและชักปืนคู่ออกมาจัดการกระหน่ำยิงไปใส่พวกซินดิเคตที่กำลังโรยตัวลงมาจัดการกับพวกเขาซึ่งเขาก็จัดการยิงไปใส่พวกมันและได้แต่เชือกสลิงที่ยึดติดกับรถไว้แต่ในขณะนั้นคาเทียและพ่อก็กำลังพยุงกันหนีออกไปนะครับแต่ก็พลาดท่าโดนกระสุนกระหน่ำยิงเข้ามาใส่จนโดนขาของลิเวนโก้เต็มๆจนทำให้เขานั้นล้มลงไป สี่สิบเจ็ด ได้จัดการกับพวกซินดิเคตไปบางส่วนแล้ววิ่งมาหาคาเทียและพ่อของเธอซึ่งลิเวนโก้ก็ได้บอกกับ สี่สิบเจ็ด ว่าให้พาคาเทียหนีไปซะแต่คาเทียก็ไม่ยอม สี่สิบเจ็ด เลยต้องลากคาเทียออกไปและปล่อยให้ลิเวนโก้นั่งอยู่ตรงนั้นโดยมีเครื่องพ่นยาของ สี่สิบเจ็ด ติดไว้ให้เขาด้วยด้านจอนที่เดินมาถึงตัวของลิเวนโก้แล้วมันก็ได้บอกว่าสวัสดีด็อกเตอร์ก่อนที่เขาจะโดนพวกของจอนจับตัวไป ตัดกลับไปด้าน สี่สิบเจ็ด และคาเทียที่สามารถหลบหนีออกมาได้ในตอนนั้นคาเทียก็โคตรโกรธ สี่สิบเจ็ด นะครับและจะนำปืนไปยิงเขาจน สี่สิบเจ็ด ต้องเอาเข็มจิ้มไว้ที่จุดของคาเทียจนเธอสลบไปและแบกเธอไปต่อนะครับจากนั้นหนังก็ตัดมาที่สำนักงานของซินดิเคตตอนนี้จอห์นก็ได้จับตัวลิเวนโก้มามัดไว้ซึ่งพวกมันก็ฉีดยากล่อมเพื่อให้ลิเวนโก้บอกและไขความลับเรื่องวิธีสร้าง agent มาแต่ลิเวนโก้ก็ใจแข็งไม่บอกนะครับและยังได้พูดเยาะเย้ยจอห์นไปด้วยว่าตัวของจอห์นเป็นการทดลองที่กระจอกงอกง่อยไม่มีสมองเก่งที่สามารถเทียบอะไรกับ สี่สิบเจ็ด ได้เลยด้านจอห์นที่ได้ยินมันก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยโกรธแค้นนะครับและสั่งให้เจ้าหน้าที่ฉีดยาเข้าไปเพิ่มเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าการทำแบบนั้นอาจทำให้ลิเวนโก้ตายได้เพราะว่ายาเนี่ยมันแรงเกินไปด้านจอห์นที่ฉุนมากในตอนนั้นเขาเลยจะลงมือฉีดเองแต่เลอแคร์ที่นั่งดูภาพจากกล้องในห้องทำงานนั้นก็ได้ลุกออกมาและเดินตรงไปหาลิเวนโก้นะครับเพื่อเข้ามาขัดจังหวะจอห์นและบอกให้ตัวของจอห์นเนี่ยหยุดนะครับจากนั้นเลอแคร์ก็สั่งให้ทุกคนออกไปเพราะว่าเขาจะเป็นคนคุยกับลิเวนโก้เองซึ่งเขาก็ได้พูดกับลิเวนโก้ไปว่าเขาชื่นชมในตัวของลิเวนโก้นะเขายอมเสี่ยงทิ้งทุกอย่างทั้งบริษัทเพื่อโครงการนี้ก่อนจะพูดใส่ลิเวนโก้ต่อว่ากุญแจไขความสำเร็จอยู่ในสมองของแก และแกต้องบอกฉันว่าจะสร้าง agent ได้อย่างไรแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงลิเวนโก้ก็ไม่ยอมปริปากออกมาเลยแม้แต่น้อยเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขายอมบอกไปโลกต้องไม่สงบแน่นอนทันใดนั้นก็มีเสียง สี่สิบเจ็ด ดังขึ้นมาซึ่งมันก็ทำให้ตัวของเลอแคร์เนี่ยตกใจมากนะครับเพราะไม่มีใครสามารถแฮกระบบเข้ามาถึงตัวของมันได้เลอแคร์เลยถาม สี่สิบเจ็ด ไปว่าแกต้องการอะไร สี่สิบเจ็ด ตอบว่าเขาต้องการแลกเปลี่ยนแต่เลอแคร์ก็บอกว่าแกเนี่ยไม่มีสิ่งที่ฉันต้องการด้วยซ้ำ สี่สิบเจ็ด เลยตอบว่าแกต้องการสิ่งที่อยู่ในสมองของลิเวนโก้ใช่ไหมแต่เขาไม่ยอมบอกนายแต่ว่าตัวคนนั้นสามารถทำได้เปิดออกมาดูด้านเลอแคร์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงเปิดระบบซ่อนตัวเพื่อมาออกไปนอกตึกนะครับซึ่งในตอนนั้น สี่สิบเจ็ด ก็ได้ส่งฮอลอยขึ้นมาอยู่หน้าตึกของซินดิเคตนะครับซึ่งในฮอลำนั้นก็มีตัวคาเทียอยู่ด้วย สี่สิบเจ็ด เลยเฉลยสิ่งที่เลอแคร์ต้องการซึ่งนั่นก็คือคาเทียเพราะเธอคือ agent generation ต่อไปที่ถูกพัฒนาทั้งความเร็วความแข็งแกร่งและสติปัญญาด้วยมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเธอเลอแคร์เลยถามกลับว่า สี่สิบเจ็ด ต้องการตัวของลิเวนโก้ทำไม สี่สิบเจ็ด ตอบกลับว่ามันเป็นงานของเขา ด้านเลอแคร์ที่ได้ยินข้อเสนอแบบนั้นมันก็ตกลงและบอกว่ามีลานจอดฮออยู่บนดาดฟ้าและให้ไปเจอกันที่นั่นแต่ว่าเลอแคร์เนี่ยมันก็สั่งให้ลูกน้องนำตัวของลิเวนโกไปขังไว้ก่อนนะครับทันใดนั้นคาเทียที่ฟื้นขึ้นมาแล้วเธอก็ได้ใช้ความสามารถพิเศษของเธอบังคับให้ฮอพุ่งเข้าไปชนในตึกนะครับซึ่งมันก็ทำให้ลูกน้องของเลอแคร์เนี่ยตายและหนีกันไปโคตรเยอะนะครับเมื่อสามารถจอดฮอในตึกได้แล้วคาเทียก็ลงมาและขโมยปืนจากพวกซินดิเคตไปและนำไปใช้จัดการกับลูกน้องเลอแคร์ไปทีละคนนะครับจนทำให้ตัวของเลอแคร์นั้นเริ่มหวั่นใจขึ้นมาแล้วก่อนจะบอกให้จอนั้นคอยคุ้มกันเขาไว้จอเลยพาเลอแคร์และลิเวนโกพร้อมคิมการ์ดเดินไปยังห้องควบคุมเพื่อหาที่ปลอดภัยแต่พวกมันก็ไปเจอกับ สี่สิบเจ็ด ที่นั่งรออยู่ในนั้น สี่สิบเจ็ด เลยไม่รอช้าและได้กระหน่ำยิงไปใส่เลอแคร์นะครับแต่จอนก็นำมือมาบังกระสุนไว้ก่อนจะสั่งให้การ์ดพาตัวของเลอแคร์ไปส่วนตัวของมันนั้นก็ได้เข้าไปสู้กับ สี่สิบเจ็ด แบบตัวต่อตัวนะครับและได้กระหน่ำยิงใส่กันไม่ยั้งซึ่งเราก็จะเห็นว่าฝีมือของทั้งคู่นั้นโคตรสูสีนะครับ สี่สิบเจ็ด ได้กระหน่ำยิงเข้าไปใส่จอนทุกนัดแต่ว่าตัวของจอนนั้นก็ยิงไม่เข้านะครับก่อนที่มันจะลุกขึ้นมาซัด สี่สิบเจ็ด จนติดกำแพงไปซึ่งความแรงของหมัดจอนนั้นมันก็ทำให้กำแพงเนี่ยเป็นรูนะครับแต่ สี่สิบเจ็ด ก็สามารถยื้อหมัดของจอนได้และได้บอกจอนไปว่าแกพลาดตรงไหนรู้ไหมซึ่งจอนก็ตอบว่ามันเนี่ยไม่พลาดนะครับทันใดนั้น สี่สิบเจ็ด ก็เอาลวดสลิงอาวุธไม้ตายของเขาออกมารัดคอของจอนไว้และปักเข้ากับรูกำแพงนะครับซึ่งมันก็มีสายไฟฟ้าลั่นอยู่ในนั้นเลยทำให้จอนที่ตัวมีแต่เกราะเนี่ยถูกช็อตและไม่สามารถหนีไปไหนได้ก่อนนี้คาเทียจะได้เข้ามาและถาม สี่สิบเจ็ด ไปว่าพ่อของเธอเนี่ยอยู่ไหน สี่สิบเจ็ด เลยรีบพาคาเทียออกมาและไปต่อนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ได้ฝ่าผู้การ์ดและเจ้าหน้าที่ของซินดิเคตไปจนไปถึงชั้นดาดฟ้าเมื่อมาถึงแล้วพวกเขาก็พบว่าเลอแคร์ได้จับตัวพ่อเธอไว้และกำลังหนีไปนะครับ สี่สิบเจ็ด และคาเทียเลยจัดการกับการ์ดที่อยู่ตรงหน้าแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าตอนนั้นฮอได้ขึ้นไปแล้วแต่ทันใดนั้นก็มีการ์ดคนหนึ่งที่ยังไม่ตายได้ชักปืนขึ้นมายิงไปใส่คาเทียนะครับแต่ สี่สิบเจ็ด ก็ได้เข้ามารับกระสุนไว้ก่อนจะหันไปจัดการกับการ์ดคนนั้นและหันขึ้นไปมองพ่อเขาที่กำลังจากไปอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นลิเวนโกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าแม่จะต้องภูมิใจในตัวของลูกด้านเลอแคร์ที่นั่งอยู่ในฮอกับลิเวนโกนั้นเลยพูดสวนขึ้นมาว่าฉันจะต้องจับตัวลูกของแกได้แน่นอนแต่ในตอนนั้นลิเวนโกก็หยิบเครื่องพ่นยาที่ สี่สิบเจ็ด ให้ไว้เอามาโชว์แล้วกดปุ่มนะครับแต่ทว่าไอ้เครื่องพ่นยาเครื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นระเบิดนะครับทันใดนั้นฮอก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นหลังจากนั้น สี่สิบเจ็ด ก็โทรไปหาไดอาน่าทันทีเพื่อบอกว่ายืนยันการกำจัดเป้าหมายเลอแคร์ถูกกำจัดแล้วไดอาน่าถามกลับว่าแล้วอีกคนล่ะนั่นก็เพราะว่าเป้าหมายที่สองเนี่ยคือคาเทียนะครับแต่ สี่สิบเจ็ด ก็ไม่ตอบและโยนโทรศัพท์ทิ้งไปแต่พอหันกลับมาเขาก็เจอคาเทียได้เอาปืนจ่อเขาไว้เธอได้บอกว่าเลอแคร์คือเป้าหมายของนายมาตลอดใช่ไหมและทุกอย่างที่สอนฉันก็เพื่อให้นายมีตัวล่อเป้าใช่ไหม สี่สิบเจ็ด ตอบว่ามันจำเป็นต้องทำเพื่อปิดโครงการเอเจนต์ไปอย่างถาวรนะครับและเป็นการปล่อยให้คาเทียนั้นได้เป็นอิสระด้วยซึ่ง สี่สิบเจ็ด ก็ได้บอกกับเธอไปว่าพ่อของเธอเนี่ยรักเธอมากนะเขาทำในสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนควรทำนั่นก็คือการสละชีวิตเพื่อลูกนะครับพอเลอแคร์จะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะได้ตัวเธอไป พูดจบ สี่สิบเจ็ด ก็เดินออกไป และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเนี่ยยิ้มให้กับคาเทียนะครับ สี่สิบเจ็ด ได้พูดว่าป่านนี้คงมีนักฆ่าที่ถูกฝึกขั้นสูงกำลังแห่กันมาจัดการกับพวกเขาแล้ว คาเทียตอบว่านายคาดการณ์ผิดและมีแค่คนเดียว และเมื่อประตูตรงหน้าเปิดออกแล้ว พวกเขาก็เจอกับสายลับนักฆ่าหนึ่งคน ซึ่งมันก็เหมือนกับ สี่สิบเจ็ด ทุกอย่างนะครับ ที่ได้ยืนถือปืนคู่ใจพร้อมกับพูดว่าไดอาน่าฝากสวัสดี ก่อนที่ทั้งคู่จะยกปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่กันนะครับ ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลง ซึ่งตอนจบเราก็ไม่รู้ว่า สี่สิบเจ็ด จะยังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่ แต่เขาก็สามารถหยุดองค์กรซินดิเคตเพื่อยับยั้งการรื้อฟื้นโครงการเอเจนต์ที่จะนำกลับขึ้นมาพัฒนาต่อนะครับ โดยการเด็ดหัวเลอแคร์เจ้าขององค์กรทิ้ง เพื่อจบภารกิจในครั้งนี้ ซึ่ง Hitman Agent สี่สิบเจ็ด ในภาค สอง นี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ